มาแล้วจ้า Celerio นะ เจ้าตัวจิ๋วแต่แจ๋วคันนี้นะคะเป็น Celerio จี แอล นะคะ เป็นรถนะคะ หนึ่งพัน ซีซี เกียร์ออโต้ทุกคน คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ จะบอกว่าราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าๆ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะ ที่นี่เราคัดรถคุณภาพมาให้คุณภาพดีแบบนี้ คันนี้นะ ได้สีเทาดำ จะบอกว่าสีเทาดำหายากทุกคนนะคะ นี่กระจังหน้าเขาเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะ นะคะ ดูไฟใสกริ้งเลย ใสกริบนะคะ มีนะคะ ในส่วนของการดูแลรถนะคะ จากเจ้าของเดิมมากๆเลยนะ รถไม่เคยนะคะ ชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอนนะ สภาพรถยังเลี่ยมเลี่ยมอยู่เลยทุกคนดูนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เราคัดรถคุณภาพมาให้อยู่แล้วนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่ล้อกันเลยดีกว่านะ คันนี้นะคะ เราจัดให้แล้วนะคะ ยางใหม่ แม็กใหม่ ขอบ สิบห้า ดูซะก่อนนะคะ แม็กก้านยกแบบนี้นะคะ ทุกคนขอบ สิบห้า นะจ๊ะ มาดูกันต่อนะที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะ กระจกนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ต มีกันสาดมาให้นะคะ กับประตูรถทั้งสี่บาน มือจับสีดำแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่า โอเคนะคะสำหรับด้านในนะ เข้ามาแล้ว นี่เจอช่องใส่ของด้วย น่ารักนะคะ นะคะ ไล่ดูกันเลยนะคะ คอนโซลหน้าเป็นไง เป็นทรงสปอร์ตนะ รองรับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีเดียต่างๆนะคะ มี track ปรับทูนได้เลยนะคะ ปุ่มปรับขึ้นบนนะคะ มีช่องใส่ disc ด้วยนะคะ แอร์ปรับกันง่ายๆแบบนี้นะ ตรงนี้มีช่องเสียบไฟ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ เกียร์ธรรมดาที่ไหน เกียร์ออโต้ <laughs> นะคะ นี่เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วนะคะ ใส่ชาไข่มุกให้นะคะ ขวดน้ำให้ สองตำแหน่งเอาซี่นะคะ มีให้ด้วยนะ บอกแล้วว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ Celerio นะ คันนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททุกคน ใครที่เครดิตดีผ่อนทุกอย่างมาดีตลอดเกินปีนะ มาลุ้นนะคะ มาลุ้นกันได้เลยนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะจ๊ะ และใครนะคะที่อยากผ่อนตลอดสัญญาคันนี้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นนะ คันนี้ไมล์น้อยมาก รถปี สองพันสิบแปด นะ ดูเบาะเขาก่อนนะ เบาะพรมนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แข็งแรงแต่นุ่ม เอ๊ยยังไงนะคะ ลองมาทดลองทดสอบกันได้นะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ น็อตเดิมๆนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถนี่แทบจะแกะไม่ออกเนาะ ไม่ต้องแกะดีกว่านะคะทุกคน รถเราคุณภาพที่วางใจได้นะคะ ดูแลกันด้วยใจนะ อันนี้พับเบาะให้แล้วใช่ไหม <laughs> นะ ก็เป็นเบาะนะคะที่ด้านหลังนี่พับได้แบบนี้นะคะทุกคน นั่งกันได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย คุณเพื่อนคุณแฟนมาเถอะจ้า คันนี้นะพิเศษสุดๆเลย เป็นรถน่ารัก รถน่ารักที่พลาดไม่ได้กันอีกคันหนึ่งนะนู่นนะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกนะคะหนึ่งที่สามตรงกลางให้ มีช่องสัมภาระอีก โอ้โห นะคะ มีเซ็นเซอร์อีกสองตำแหน่งด้วย เอาเป็นว่านะทุกคนนะคะ สามารถจบสดได้ก็จะได้รถเร็วมากนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกจริงๆ รถดีจริงๆ อ่ะ ให้ดูกัน นะคะ ทุกอย่างที่เขาว่ารถมือสองดียังไง เรามีหมดนะคะ ออกรถนะคะกับเราใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมแล้วจองเลย หนึ่งพัน บาท ใช้เป็นเงินออกรถได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านทั่วไทยนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรี ค่าจัดค่าโอน ขั้นบริการ เราทำสปาขัดเคลือบสีให้ คันนี้นะบอกว่าไม่อั้นจริงๆนะคะ เงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถรับรถรอได้ที่บ้านเลยนะคะ ช่องทางของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ พี เอส Auto บ้านสวนและบ่อวินนะคะ แล้วก็ YouTube ช่องนี้ติดตามปักหมุดไว้อย่าไปไหน รถใหม่มาทุกวันนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องสนุกๆที่ TikTok ของเรานั่นเองนั่นเองนะคะ เป็น พี เอส จัดให้ ฝากกันไว้ด้วยทุกคนนะคะพลอยก็มาพัฒนานะคะ ให้ดูกันเรื่อยๆนะ ทั้งตัวรถนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พลอยด้วยนะ หรือมีคอมเมนต์ใดๆนะคะ ช่วยแนะนำพลอยได้ หรือว่าถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปก็ฝากดูกันด้วยนะคะ แนะนำกันได้เลย ยินดีปรับปรุงทุกอย่างนะคะ ให้เราได้มีรถที่ดีไว้ใช้กันนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ